เอาแหละออกจากร้านกันเลยครับ เอ้า ชิปหายละ เจอพี่เบิ้ม เวนแล้วทำไมกูต้องมาเจออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันวิ่งชาร์จกูแล้วเวนแล้วไงเดี๋ยวอย่าพึ่ง เดี๋ยวหลบหลบหลบจิวหลบหลบก่อนโอเคเยี่ยมครับ เยี่ยมเลย เรามีระเบิดมืออยู่มีระเบิดมืออยู่จิว เอาเลยหยอดเข้าไปตุ้ม สวยงาม จังหวะนี้ยังไงจุดอ่อนอยู่ตรงไหน ยิงยิงยิง เดี๋ยวไม่เป็นไรเลยเหรอ เวนแล้วไงชิบหายละ เอาไงต่อดีวะ วิ่งวิ่งก่อน วิ่ง จังหวะนี้ต้องหลอกล่อครับ มันตันอยู่ใช่ไหม คืออะไรวะเนี่ย มันตันเอาชิบหายแล้วไอ้ตัวนี้มันจุดอ่อนอยู่ตรงนี้นี่ว่า เดี๋ยวหลบ โอเคมันไม่โดน ตันเยี่ยมเลย ยิงไอ้ตัวนี้ยิง เดี๋ยว ศูนย์ไม่ใช่นี่หรอวะ ชิปหายแล้วตันไม่ได้นานเลย สู้ระเบิดไม่ได้ เวละจุกก่อนจุกจุกจุกจิ้ว สวยงาม จุก โอเค เครื่องชาร์จ แจ๋วเลย ยิง สวยเอ๊ะ เกือบไปแล้วกู เดี๋ยวมันไม่เป็นไรเลยอะชิบหายละกู จะสู้ยังไงดี กูสู้ยังไงดี เดี๋ยวไอ้ตัวนี้มันตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ จุดอ่อนอยู่ตรงไหนวะพี่เบิ้ม เดี๋ยวพี่เบิ้มจุดอ่อนอยู่ตรงไหนอะ ยิงเอานี่ไงจุดอ่อนหรือเปล่า เอามือมาวางไว้นะครับเดี๋ยว กูโดนเปล่าวะ ช็อตก่อนช่วงนี้โอ้โหไม่โดนด้วยชิบหายแล้วไง ชิบหายแล้วไม่โดนครับคุณผู้ชม โอเค ยิง มันพ่นขี้ฟัน มันพ่นขี้ฟันใส่เราจิว เราอย่าไปยอมแพ้กับขี้ฟันของมันเอ๊ะ ยังไม่ยอมแพ้เดี๋ยว โอเค ช็อต reload ด้วยชิบหายแล้วโอเคมาใกล้ๆช็อต ไม่ทันว่ะ โถ่เอ้ย